สวัสดีครับ สวัสดีจากริมทะเลสาบ เลมงนะครับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แถวแถวเมืองมงเทอร์นะครับ ช่วงนี้มีเทศกาล Festival du Jazz นะครับ เทศกาลงานดนตรี ครั้งนี้จัดเป็นประมาณปีที่ 56 นะครับ ก็มีคนมาเที่ยวงานกันเยอะมากนะครับ แล้วก็มีเหมือนดิสโกเทคมีงานดนตรีเยอะแยะมากมายนะครับ ก็อันนี้เป็นซากจาก งานนะครับ ก็จะมีคนมาดื่มกันที่สวนสาธารณะ อันนี้เป็นสวนสาธารณะนะครับ ก็มีคนมาดื่มกันนะครับ และตอนเช้าก็ทิ้ง กล่องบุหรี่เอาไว้ ทิ้งแก้วเอาไว้ ขวดเอาไว้อย่างนี้นะครับ ที่สนามหญ้าก็มีขวดเต็มไปหมดเลย ทั้งที่ ถังขยะก็อยู่ใกล้ๆนะครับ แต่น่าเสียดายบางทีเขาก็ ไม่รับผิดชอบกันนะครับ นี่นะครับ เป็นโต๊ะที่นั่งกิน กัน แล้วก็ นี่นะครับ เป็นขวดไวน์เอาเทียนมานั่งจุดกันตอนกลางคืนนะครับ เศษแก้วเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ถังขยะก็อยู่เดินตรงไปอีก2ก้าวก็ถึงนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนี่นะครับ ตรงโต๊ะก็มี ถังขยะตั้งอยู่นะครับ ก็ปรากฏว่า น่าเสียดายมากที่สวิตเซอร์แลนด์ก็ไม่ได้ สะอาด เสมอไปนะครับ หมายถึงว่าบางคนเขาก็ไม่รับผิดชอบนะครับ อย่างข้างๆนี้นะครับ ก็หลังจากงานก็จะมี เศษขยะ อยู่เหมือนกันนะครับ ถุงที่มากินกัน ตรงข้างหลังสนามเด็กเล่นนะครับ ผมเดินผ่านก็ยังมีขวดโค้กขวดเหล้า อะไรวางไว้ ถุงขยะก็ เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้นะครับรถสีเขียวมาแล้วก็คือว่าเขาจะมาเก็บขยะมาทำงานกันนะครับ มาเก็บไปทิ้งนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ที่ประชาชนบางส่วนยังไม่มีสำนึกในการรักษาความสะอาดทั้งที่ถังขยะอยู่ใกล้ๆมาก แล้วมีถังขยะเยอะมากนะครับ นี่นะครับก็เป็นเศษซากนะครับ ก็ให้ดูกันนะครับ ก็ เจ้าหน้าที่เขาก็จะมาเก็บตอนเช้านะครับ ผมก็ เก็บภาพมาฝากนะครับ จากงานเทศกาลนะครับ นี่นะครับคนเสื้อเขียวก็จะมาเก็บแล้วนะครับ ดังนั้นสวิตเซอร์แลนด์ก็คือนี่นะครับ ทีมงานก็จะมาเก็บสวิตเซอร์แลนด์ก็ยังสะอาดอยู่เหมือนเดิมในสายตาของทุกคน เพราะว่า แน่นอนบางทีมีงานอย่างนี้นะครับ ก็ จะ สกปรกนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมีคน มาเก็บทำให้สะอาดเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ นี่แง่มุม หนึ่งของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ